See you on the road. See you on the road. Season three. สวัสดีครับ and welcome to C U on the Road Season three, the ultimate quiz show brought to you by Chulalongkorn University. แน่นอนที่สุดนะครับสำหรับการแข่งขันเฟ้นหา ห้า โรงเรียนจากพื้นที่ ห้า ภูมิภาคของประเทศไทย เพื่อหาความเป็นที่หนึ่งนั้นตอนนี้เข้าใกล้ความจริงมากขึ้นทุกทีนะครับ เพราะอย่าลืมนะครับว่าพื้นที่ภาคกลางนั้นเราจะหมายรวมถึงพื้นที่ภาคตะวันออก แต่ไม่นับกรุงเทพมหานครด้วยนะฮะอันนั้นมีอีกเกมหนึ่งต่างหากเลยทีเดียว ทีนี้เราไปดูกติกาการแข่งขันชัดๆ อีกสักทีนะครับ ก่อนที่จะไปดูว่าใครจะเป็นตัวแทนของภูมิภาคนี้ครับ น้องๆ หก โรงเรียนที่ผ่านการสอบคัดเลือกจะจับสลากแบ่งออกเป็นกลุ่ม A และกลุ่ม B เพื่อแข่งขันตอบคำถามในรอบ three to one โรงเรียนใดที่ได้คะแนนสูงสุดจะผ่านเข้าไปแข่งขันในรอบ Regional Champion เพื่อหาผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียวของภูมิภาค หากคะแนนเสมอ เราจะมีคำถามตัดสินว่าทีมไหนจะยืนหนึ่งเพื่อเข้าไปชิงแชมป์ระดับภาค
และตอนนี้เราได้ผู้เข้าแข่งขันจากสาย A และสาย B รวมทั้งสิ้น หก โรงเรียน
Now that we're all on the same page เข้าใจกติกากันครบถ้วนชัดเจนกันทุกคนแล้วนะครับ ก็ได้เวลาแนะนำน้อง ๆ ทั้ง สอง ทีมครับ ขอต้อนรับครับน้องดน น้องเซ น้องจอบจากอัสสัมชัญสมุทรปราการ
A C S P A
จากอัสสัมชัญสมุทรปราการนะครับ เราไปต่อที่อัสสัมชัญระยองครับ ต้อนรับครับน้องบาสน้องปิ่นและน้องเจมส์
อัด
สาม
ชันระยอง
ระยอง ที่
เอาละครับ ทีนี้จะมีเพียงหนึ่งโรงเรียนเท่านั้นนะครับ ที่จะเป็นตัวแทนของภาคกลาง ซึ่งหมายรวมถึงภาคตะวันออกด้วยนะครับ เอานะครับคำถามแรกเลยดีกว่านะครับ ว่าด้วยเรื่องของแม่น้ำ <laughs> rivers คำถามมีอยู่ว่า คลองดำเนินสะดวก A canal in the western part of central Thailand was built when King Mongkut saw how คลองภาษีเจริญ made it easier to travel from Bangkok to Samut Sakhon province. The king wanted to create a similar construction that will conveniently link Bangkok to the provinces of Samut Songkhram and Ratburi. Which two waterways does คลองดำเนินสะดวก link? Is it A, ท่าจีน and แม่กลอง B เจ้าพระยา and ป่าสัก C ท่าจีน and บางกอกใหญ่ Or is it D ราชบุรี and เจ้าพระยา เอาละครับ For your first attempt อัสสัมชัญระยอง กดแล้วตอบว่า
The answer is gonna be D, Ratchaburi and Chao Phraya River.
คอนเฟิร์มคำตอบไหมครับ
See you on the road.
Your answer D ราชบุรี and เจ้าพระยา is incorrect อัสสัมชัญสมุทรปราการครับ
Okay, we're gonna choose A, the Tajin River and the Mekong River. See you on the road.
ระดับความมั่นใจคือ
Uh, sixty forty.
sixty forty sixty นี่คือมั่นใจ ตรง maybe it's vice versa อาจจะตรงกันข้ามนะครับ แต่คำตอบตอบมาแล้ว confirm แล้วคือท่าจีนและแม่กลอง ซึ่งเป็นคำตอบที่ถูกต้อง Alright นะครับ ก็คือคลองดำเนินสะดวกเนี่ยนะครับ เป็นคลองที่เชื่อมแม่น้ำท่าจีนและแม่น้ำแม่กลองนั่นเองนะครับ ความยาว สามสิบห้า กิโลเมตร ซึ่งนอกจากเป็นเส้นทางในการคมนาคมขนส่งแล้วนะครับ ก็ยังเป็นแหล่งตลาดน้ำที่ขึ้นชื่อซะด้วย ตลาดน้ำนี่เกิดขึ้นเขาว่ากันว่าเป็นที่แรกของประเทศไทยนะครับ คือตลาดน้ำดำเนินสะดวก ปากคลองลัดพลี เป็นคลองที่ลัดเข้าตัวจังหวัดราชบุรีนะครับ โดยที่ไม่ต้องผ่านประตูน้ำนั่นเองนะครับ แล้วก็เป็น water market ที่เรียกว่าโด่งดังไปทั่วโลกเลยทีเดียวนะครับ Moving on, the next question is gonna be out of this world. บอกได้เลยครับ น้องๆ มันจะเรียกว่าค่อนข้างจะไกลตัวไปอีกสักนิดหนึ่งนะจ๊ะ In November twenty nineteen, the space probe Voyager two sent back some surprising data and findings. Although the probe exited the heliosphere back in twenty eighteen, the latest information reveals that Voyager two may not make it to interstellar space. What factor may cause problems for Voyager two's passage into interstellar space? Is it A, the plasma barrier that is hotter and thicker than previously estimated? B, the probe running out of fuel and the significant damage sustained when it exited the heliosphere? C, the extreme gravitational forces at the edge of the solar system? Or is it D, the powerful gravitational forces from and possible collision with a group of comets? อัสสัมชัญสมุทรปราการกดก่อนตอบว่า
Okay, we're gonna choose A, the plasma barrier that is hotter and thicker than previously estimated. See you on the road.
Your answer A is correct. ถูกต้องครับ พฤศจิกายน สองพันสิบเก้า นะครับ ยาน Voyager สอง นะฮะ พบแถบพลาสมาที่มีอุณหภูมิร้อนระอุหลายหมื่นองศาเซลเซียส เป็นเสมือนกำแพงไฟนะฮะ ตรงสุดขอบเขตอิทธิพลลมสุริยะนะฮะ หรือที่เรียกว่า heliosphere นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นอุปสรรคทำให้ยาน Voyager สอง เนี่ย อาจจะยังเดินทางไม่ถึงส่วนที่เป็น interstellar space นะฮะ ซึ่งแปลเป็นไทยสวยๆ ก็คือห้วงอวกาศระหว่างดวงดาวนั่นเองนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นยานก็ยังอยู่ในสภาพที่ใช้งานได้นะฮะ และก็ยังไม่มีสัญญาณที่บ่งชี้ถึงความเสียหายรุนแรงแต่อย่างใด แต่เชื่อกันเหลือเกินว่าอาจจะไปไม่ถึงดวงดาว Moving on, this one's about innovation and technology. ทุกวันนี้ครับเราใช้โทรศัพท์มือถือเรียกได้ว่าทุกวันก็จนเหมือนโทรศัพท์นั้นเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ Of course, we care about our privacy, and that became a selling point for this popular application. On this application, pictures and messages are usually only available for a short time before they become inaccessible to their recipients. The application has evolved from originally focusing on person to person photo sharing to presently featuring users' stories of twenty-four hours of chronological content. It also allows users to keep photos in the My Eyes Only, which lets them keep their photos in a password protected space. Your question is, what application is this? Is it A, Snapchat, B, WeChat, C, WhatsApp, or is it D, Gig Messenger? เอาแล้ว เชิญครับ อัสสัมสมุทรปราการ
We choose A, Snapchat.
ยืนยันไหมฮะ
See you on the road.
อ๋ออะไรที่ทำให้หนูตอบ Snapchat ครับ
This photo will have a short time when we send this to another friends.
อืม อ๋อ Your answer, Snapchat, is correct. ฟีเจอร์ My Eyes Only เนี่ยใช้สำหรับเก็บรูปไว้ในพื้นที่ที่ล็อก password ไว้ได้ด้วยนะครับ ส่วนอีก สาม แอปพลิเคชันที่พูดถึงนี่คือ WeChat WhatsApp และ Gig Messenger นะครับ อาจจะเรียกว่าเป็นแอปพลิเคชันที่เน้นการสื่อสารผ่านข้อความนะฮะแต่ว่าเอ่อก็มีฟังก์ชันอื่นๆ ด้วยเช่นเดียวกันตกลง Gig Messenger นี่ของจริงใช่ไหมเนี่ย อ๋อเหรอ นึกว่า choice หลอกอ๋อโอเคนะฮะ ตามนั้นนี่เองนะครับ แต่ว่าแต่ละอันเนี่ยก็จะเรียกว่าไม่ได้มีเรื่องของการจำกัดระยะเวลาเหมือนกับ Snapchat นั่นเองครับ Alright, moving on to our next question. Blockchain is a technology that heightens security and credibility without the need for a third party. Online transactions have become more convenient, affordable, swift, and innovative. Clearly, blockchain has managed to instill trust in a trustless world. What is the true benefit of blockchain? Is it A, Bitcoin, the world's new digital money? B, the ability to handle personal transactions that cannot be altered? C, unlimited trading of stocks? Or is it D, user anonymity and privacy? อัสสัมระยองกดได้ก่อน ตอบว่า
The answer is gonna be B, the ability to handle personal transaction that cannot be altered.
ยืนยันไหมจ๊ะ
See you on the road.
ไหนลองแปลเป็นไทยสวยๆพี่เต้สักนิดหนึ่งได้ไหมลูก
ก็คือเป็นเอ่อความสามารถที่เราสามารถจัดการการค้าขายได้โดยที่จะไม่ถูกเอ่อใช่ครับ
การโอนเงิน transaction อ่ะฮะ ครับผม โดยที่ไม่ถูก
โดยไม่ถูกปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนแปลงจากคนอื่นครับ
เอาไปหนึ่งคะแนน That's correct.
Okay, so all network participants อันนี้คือผ่าน blockchain เนี่ยนะครับ have access to the distributed ledger and its immutable record of transactions. With this shared ledger, transactions are recorded only once, eliminating the duplication of efforts that's typical of traditional business networks นะฮะเพราะฉะนั้นประเภทที่ว่าจะมีการโอนเงินแล้วส่งสลิปนะฮะอาจจะ Photoshop สลิปเงินเดือนว่าโอนเงินให้แล้วของมาถึงบ้าน <laughs> เงินไม่จ่ายไป อันนี้จะไม่เกิดขึ้นในระบบบล็อกเชนอย่างแน่นอนนะฮะเพราะมีการตรวจสอบกันอย่างชัดเจนเลยทีเดียวนะฮะบล็อกเชนเนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่นำมาซึ่งความปลอดภัยน่าเชื่อถือโดยที่ไม่ต้องอาศัยคนกลางนะฮะซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราจะต้องมี centralized trusted party มาช่วยคอยตรวจสอบนะฮะในความน่าเชื่อถือในการทำธุรกรรมนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้น้องๆอัสสัมระยองนะครับ ตีตื้นมาที่ หนึ่ง คะแนนแล้วนะครับ This next question's gonna be a bit fruity <laughs> ขำไหม fruity อาจจะแปลว่าบ้าๆบอก็ได้นะครับ แต่ในกรณีนี้มันเกี่ยวกับเรื่องผลไม้จริง ๆ นะครับ Fruits can be simple, aggregate, or multiple. Most fruits are simple fruits. For example, apples, pears, tomatoes, peaches, cherries อะไรก็ว่ากันไปนะครับ Aggregate fruits refer to one flower that produces many tiny fruits clustered tightly together, like raspberries or blackberries, strawberries อะไรก็ว่ากันไป Multiple fruits are fruits from many different flowers which develop closely together to form one bigger fruit. We're talking about pineapples or breadfruit or even mulberries. Now, the question is, what fruit can be used to replace blood or plasma in the human body? A. Lemon. B. Pineapple. C. Watermelon. D. Coconut. อัสสัมระยองกดแล้วตอบว่า
The answer is gonna be pineapple. See you on the road.
Pineapple, your answer is incorrect. อัสสัมสมุทรปราการ you want to give it a try? เชิญครับ
Okay, we're gonna choose D, coconut. See you on the road.
Your answer, coconut, is correct. อันนี้อิงตามข้อมูลนะครับของดร. Clark Kruseniki นะครับ ซึ่งเขาบอกว่า coconut water has been used as a replacement for blood plasma อันนี้คือน้ำมะพร้าวเขาบอกว่าสามารถมาทดแทนเกล็ดเลือดได้นะครับ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะครับ There are different types of fluids given to patients, but some of these are made to mimic the sodium and potassium levels of plasma. สำคัญตรงนี้เลยนะครับ ก็คือเรื่องของระดับโซเดียมและโพแทสเซียมนั่นเองนะฮะ แล้วเขาบอกว่าน้ำมะพร้าวเนี่ยสามารถที่จะมาทดแทนกันได้ใกล้เคียงสุดละ Moving on, the brain is an organ that serves as the center of the nervous system in all vertebrate and most invertebrate animals. It is located in the head, usually close to the sensory organs for senses such as vision.
Now, the question is, which part of the brain regulates the human body temperature? เอาแล้วนี่เป็นครั้งแรกที่มีการกดโดยที่ไม่ฟัง choice นะครับอัสสัมระยองมีการมองหน้าคู่แข่งเล็กน้อยก่อนที่จะตอบว่า
The hypothalamus.
ยืนยันคำตอบไหม
See you on the road.
โอ้โห สุดยอดไม่ได้ฟัง choice เลย มันแปลเป็นแปลเป็นไทยมันคือส่วนไหนของสมองลูก
ต่อมใต้สมองหรือเปล่าคะไม่แน่ใจ
ไม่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 ก็ก็ ไฮโปทาลามัสไฮโป
ใช่
เออมันก็ชื่อนี้แหละ hypo
ทับศัพท์ค่ะ
ใช่ไหมไอ hypo ที่มันชอบอยู่ในแม่น้ำแล้วมันชอบกินเรือ
นั่นฮิปโป
นั่นมันฮิปโป โอ้ยไปกันใหญ่แล้วนะครับ Your answer is correct. โอ้โห Cerebellum นะฮะนี่เขาเรียกว่า little brain นะฮะ is involved in the movement and coordination, walking, reflexes, eye and head movement, so on ว่ากันไปนะฮะ ขณะที่ thalamus นะครับ ก็เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อ sensory signals นะครับ ก็คือเรื่องของประสาทสัมผัสนะฮะ ซึ่งจะส่งต่อไปยังส่วนหน้าของสมองอีกทีนะครับ ขณะที่ medulla เนี่ยก็จะคุมเรื่องของการย่อยการหายใจนะฮะ แล้วก็ระบบไหลเวียนเลือดนั่นเองนะครับ ในขณะที่ในส่วนของสมองนะฮะที่ควบคุมอุณหภูมิร่างกายนะฮะระดับน้ำตาลในเลือดนะฮะรวมถึงควบคุมเรื่องของอความหิวและก็ฮอร์โมนเนี่ยก็คือไฮโปทาลามัสนั่นเองนะครับ ข้อ B สุดยอดมาก ๆ เลยนะครับ ในการคัดเลือกนะฮะเรียกว่าที่ หนึ่ง สาย A และที่ หนึ่ง สาย B นั้นเรียกว่าทั้ง สอง ทีมนั้น ก็ได้เรียกว่าข้อ riddle ทั้งคู่ แล้วก็ได้ใช้และได้ สาม คะแนนมาทั้งคู่นะฮะ riddle กลับมาอีกแล้วครับท่าน แต่งานนี้คนตอบได้ไม่มีbonus card ให้นะจ๊ะ Here is your riddle. I come from a mine and get surrounded by wood always. Everyone uses me. What am I? A. Pencil lead. B. Data. C. Forest. D. Aluminum. อาสามสูตรประกาศกดและตอบว่า
A. Pencil lead.
ยืนยันไหม
See you on the road.
มันคืออะไรลูกการนำดินสอเหรอ lead
Uh, yes, it's a mine and it's covered by wood when you it's a pencil.
อ๋อ คือ pencil lead นี่คือไม่ใช่ว่านำดินสอ แต่คือไส้ดินสอเหรอ แล้วแล้วมันมาจากในเหมืองเหรอ
มันเป็นแร่ครับ
มันเป็นอะไรฮะทำจากอะไร
มันเป็นแร่เหมือนคาร์บอนเอ้ยคาร์ไบรท์แกรไฟต์
อ๋อ เพราะนั้นต้องอยู่ในเหมืองชัวร์แล้วต้องมีไม้ล้อมรอบ Your answer, pencil lead, is correct. อันนี้ก็ตรงตัวนะฮะ Alright, for the next two questions, your challenge is going to be about world history. The documented history of sports goes back at least three thousand years. In the beginning, sports often involved in the preparation for war or training as a hunter, which explains why the uh, early games involved uh, throwing of spears, stakes, and rocks, and sparring one on one with opponents. Now, let's see if you can match a popular sport with its country of origin. Scotland, is the contemporary birthplace of what ball and stick sport? เอาแล้ว ตอนนี้อัสสัมระยองกดโดยที่ไม่รอ choice นะครับ และตอบว่า
Uh, the answer is golf.
ยืนยันคำตอบไหมครับ
See you on the road.
อะไรที่ทำให้ตอบว่ากอล์ฟ
Because uh, I just knew it recently.
จริงเหรอ โอ้โห แล้วถ้าสมมติพี่เต้ตอบผิดนี่คือจะกลับไปหาตำราเล่มนั้นแล้วบอก เฮ้ย ผิด อย่างนี้เลยไหม
Maybe.
Maybe. Well, you don't have to do that because your answer is correct. ถูกต้องเลยนะครับ แต่แล้วจริงๆอ่ะไอไอไอตัว stick เนี่ยที่ใช้ในการตีลูกกอล์ฟเนี่ยเขาเขาใช้คำว่าอะไร club ใช่ไหมอ่าแน่นอนนะฮะ racket เนี่ยจะต้องขึงเอ็นนิดนึงนะ แต่ถ้า club เนี่ยคือที่ปลายมันก็จะใหญ่ๆนิดนึงนะฮะ แต่ไม่ได้เหมือนเป็น bat นะ อันนั้นก็จะเล่นกับเบสบอลหรือคริกเก็ตนั่นเองนะครับ สกอตแลนด์ครับคือที่กำเนิดนะครับของกีฬาปัจจุบันที่เรารู้จักในนามของกอล์ฟนั่นเองนะครับ กีฬากอล์ฟถือกำเนิดขึ้นในประเทศสกอตแลนด์นะฮะเมื่อประมาณศตวรรษที่ สิบห้า แล้วก็สนามกอล์ฟมาตรฐาน สิบแปด หลุม ถูกคิดค้นขึ้นนะฮะที่สนามกอล์ฟ The Old Course ที่เมือง Saint Andrews ในปี หนึ่งเจ็ดหกสาม นั่นเองนะครับ And Scotland is known as the home of golf. ก่อนที่จะเป็นอาเซียนเนี่ยนะครับ เรามีการรวมตัวเล็กๆน้อยๆนะฮะในกลุ่ม เอ เอส เอ หรือว่า Association of Southeast Asia ซึ่งณตอนนั้นก็มีประเทศไทย มีฟิลิปปินส์ และก็มีมาลายานะหรือมาเลเซียทุกวันนี้นั่นเองนะครับ Now, ASEAN itself was created on August the eighth, nineteen sixty-seven with the foreign ministers of five countries, Indonesia, Malaysia, the Philippines, Singapore, and Thailand, signing a declaration. The question is, ASEAN was established from the signing of which declaration? Is it A, the Hanoi Declaration, B, the Bangkok Declaration? อ่านะครับอัสสัมสมุทรปราการกดแล้วตอบว่า
B. The Bangkok Declaration. See you on the road.
ยืนยันคำตอบไปแล้วนะครับ เปลี่ยนไม่ได้แล้วนะครับ มั่นใจไหม
Sixty forty.
sixty forty นะฮะชอบตัวเลขนี้เหลือเกินนะครับ The Bangkok Declaration is correct. ปฏิญญากรุงเทพนะฮะ แปลไม่ใช่ decoration นะนั่นมันประดับนะฮะ declaration นั่นเองนะครับ เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ถ้าจำกันได้นะฮะ ดรถนัดคอมันณตอนนั้นรัฐมนตรีต่างประเทศของไทยนะฮะ ได้เชิญรัฐมนตรีจากอินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ และสิงคโปร์ มาพูดคุยอย่างไม่เป็นทางการนะครับที่บางแสน คุยไปคุยมาจึงเป็นที่มาของการลงนามนะครับ ร่วมจัดตั้ง Association of Southeast Asian Nations หรืออาเซียนที่เรารู้จักกันนะครับ แล้วก็มีการลงนามในปฏิญญากรุงเทพเมื่อวันที่ แปด สิงหาคมปี หกเจ็ด นั่นเองนะครับ ว่ากันว่าสมัยนั้นเนี่ยวัตถุประสงค์หลักอาจจะไม่ใช่เรื่องของการค้าหรือการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม แต่ว่าหนักในเรื่องของการต่อสู้กับคอมมิวนิสต์นะฮะสมัยนั้น โอเค เจอคำถามเครียดๆมาเยอะเอาเบาๆสมองหน่อยดีกว่า พวกเรารู้จักโดเรมอนไหม <laughs> ไอ้จะถามว่าโดเรมอนมันคือตัวอะไรมันก็ไม่ใช่นะหมายมันต้องวิชาการขึ้นอีกนิดนึงหรือเปล่า Doraemon, the earless robotic cat from the Japanese manga series, has plenty of useful inventions in his pouch. Which of the following Doraemon's gadgets has turned into a real innovation? A. Telescopic mirror. B. Flying bamboo copter. C. Love to read liquid. Or D. Invisibility cloak. เอาละครับอัสสัมระยองกดแล้วตอบว่า
The answer is D. Invisibility Cloak. See you on the road.
ทำไมถึงคิดว่าเป็นข้อนี้
Uh, I've seen it on like uh, social medias and uh, news or yeah, something like that.
มันมันเหมือนผ่านผ่านตามานิดนึงใช่ไหมครับ แล้วจะแปลเป็นไทยสวยๆ invisibility cloak นี่จะแปลว่าอะไรเป็น
ผ้าคลุมล่องหนนะ
ผ้าคลุมล่องหนเฮ้ยนั่นมันแฮร์รี่พอตเตอร์เปล่า ผิดเรื่องเปล่า Well, anyway, confirm คำตอบมาแล้วนะครับ Invisibility cloak is correct. เป็นคำตอบที่ถูกต้องเลยนะครับ ในส่วนของผ้าคลุมล่องหนนะครับ ซึ่งบริษัทชื่อว่า Hyper Stealth Biotechnology ของประเทศแคนาดานะฮะตอนนี้กำลังผลิตผ้าลายพรางที่จะทำให้ทหารเนี่ยเหมือนกับแบบว่าล่องหนเลย invisible ไปเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งวัสดุที่เขาใช้เนี่ยเป็น Quantum Stealth นะครับได้รับการออกแบบให้ปรับแสงให้เข้ากับวัตถุโดยรอบนะครับ แล้วก็เอาภาพอินฟราเรดและก็ลายเซ็นความร้อนออกซะด้วยนะครับ ซึ่งเรียกว่าตอนนี้นะครับทั้งกองทัพอเมริกาและกองทัพแคนาดานั้น ตอนนี้นำมาใช้แล้วไม่น่าเชื่อนะ จากจินตนาการในการ์ตูนมันกลายเป็นของจริงขึ้นมาได้เฉยเอานะครับ และสำหรับข้อสุดท้ายหนึ่งคะแนนสุดท้ายสำหรับการชิงเป็นตัวแทนภาคกลาง Since twenty nineteen, Chulalongkorn University Centenary Park has played host to Music in the Park, a famous urban musical event that features the Royal Bangkok Symphony Orchestra, also known as R B S O. For more than twenty years prior, which was the venue of Music in the Park Festival? A. Benjakiti Park. B. Rama nine Park. C. Lumpini Park. Or is it D. Rommaninat Park? อัสสัมชัญสมุทรปราการกดแล้วตอบว่า
Uh, I choose A. Benjakiti Park. See you on the road.
ยืนยันไปแล้วนะครับปกติฟังเพลงไหม
No.
เนาะ
เอ้ย Uh, the orchestra not.
อ๋อปกติฟังเพลงแต่ถ้าเป็นสายออเคสตราไม่ใช่เลยใช่ไหมฮะ เข้าใจอยู่ฮะว่าทำไมถึงไม่ได้ฟัง Your answer is incorrect. เอาละครับอัสสัมระยองจะเก็บคะแนนสุดท้ายของการแข่งขันในวันนี้ได้หรือเปล่า ตอบว่า
The answer is gonna be B. Rama nine Park. See you on the road.
โอ้ ชัวร์ป้าบแน่ ๆ เลยสวนหลวงรเก้าใช่ไหมผิดนะครับน้อง ๆ ครับ ข้อนี้ไม่มีใครได้คะแนนไปนะครับคำตอบที่ถูกต้องก็คือ สวนลุมพินี ลุมพินีพาร์ค โอ้โห อันนี้น้อง ๆ อาจจะไม่ทราบนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เรารู้แน่นอนครับ ตัวแทนของภาคกลางที่จะเข้าสู่รอบ ห้า ทีมสุดท้าย ขอเสียงปรบมือดัง ๆ ให้กับน้อง ๆ โรงเรียนอัสสัมชัญสมุทรปราการ โอ้โห How do you see you guys in this upcoming tournament?
We don't know uh, what's thing gonna happen, but we think we will try my, our best and we will be the winner for for S S P.
ยังไงก็ขอให้น้องๆโชคดีนะฮะ แล้วเจอกันในรอบ ห้า ทีมสุดท้ายที่กรุงเทพนะครับ ขอบคุณมากฮะเอาขอเสียงปรบมือให้น้องๆอัสสัมชัญสมุทรปราการด้วยนะครับ โอ้ยอัสสัมระยอง ตอนรอบตัวแทนสาย ตอนที่เรียกว่าเอ่อคัดสาย A สาย B เนี่ย โอ้โห รู้สึกกดปุ๊บตอบกึ๊บตอบกึ๊บตอบเลย รอบนี้มันมันยากขึ้นเหรอปิ่นหรือไงลูก
มัน um is is complicated. <laughs> It's like it's not our like in our daily routine like the last time,
อืมอืม
because in the last time we we did, I think it's so simple because we already we already seen in our daily life, but this one is have to like we have to have no have more knowledge about this.
อื มโอเค but you guys I'm proud of you guys นะฮะน้องๆ สุดยอดมากครับ เอาขอเสียงปรบมือดังๆ ให้กับน้องๆอัสสัมชัญระยองด้วยนะครับ เป็นอันว่าชัดเจนแล้วนะครับ ใน สี่ ภูมิภาคที่เราได้เดินทางไปแล้วฮะล่าสุดนี้ก็คือภาคกลางหมายรวมถึงตะวันออกด้วยนะครับ เราได้ตัวแทนอีกหนึ่งโรงเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คราวต่อไปที่เราเจอกันนะครับ จะเป็นรอบคัดเลือกตัวแทนในเขตกรุงเทพมหานครนั่นเองนะซึ่งก็บอกโรงเรียนกรุงเทพเนี่ยเขาบอกว่าโหดมากดุมากเก่งมาก อันนี้ก็ไม่แน่เหมือนกันนะ เพราะว่าเราเดินทางไปแล้วทุกภูมิภาค You guys, you're my witness, all right? You've seen how the students in each region has performed, and they are all outstanding. บอกเลยฮะแต่ละคนนี่แต่ละทีมนี่โดดเด่นสุดๆเลยจริงๆนะฮะ แล้วเจอกันอีกทีนะครับที่กรุงเทพ We'll see you again in Bangkok. Until then, this is C U on the Road Season three saying bye for now. สวัสดีครับ